ไบร์ทวินคอนเสิร์ตขายบัตรเกลี้ยงในวันเดียว ใครกดทันเจ๋งเวอร์ ใครกดทันบ้างสำหรับคอนเสิร์ตของสองหนุ่มนักแสดงคู่จิ้นไบร์ทวชิรวิชญ์และวินเมธาวิน ที่บอกเลยว่าการเปิดสงครามแย่งบัตรกันนั้นทำเอาโลกออนไลน์สะเทือนแห่ติดแฮชแท็กไบร์ทวินและแฮชแท็กไบร์ทวินคอนเสิร์ตพุ่งขึ้นอันดับหนึ่งคอนเสิร์ตของสองหนุ่มนักแสดงคู่จิ้นตำนานซีรีส์คั่นกูเพราะเราคู่กัน ที่แจ้งเกิดของสองนักแสดงแม่เหล็กแฟนๆทั่วโลก อย่างไบร์ทวชิรวิชญ์และวินเมธาวิน เปิดวันขายบัตรวันแรกวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ช่วงเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมา แต่ทว่าไม่ช้าบัตรก็ขายเกลี้ยงก่อนเที่ยงซะงั้น งานนี้ทำให้เทรนด์ทวิตเตอร์ในโลกออนไลน์อย่าง แฮชแท็ก ไบรท์วิน และไบรท์วินคอนเสิร์ตพุ่งขึ้นอันดับหนึ่งกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเมืองไทยกันแบบเห็นๆ แสดงถึงความนิยมของทั้งคู่ที่มีอยู่อย่างเข้มข้น ก่อนหน้านี้ไบรท์วชิรวิชญ์และวินเมธาวิน ออกมาเชิญชวน พร้อมแนะนำแฟนๆ ทั้งไทยและแฟนอินเตอร์ ให้รีบกดบัตรกันไปแล้วเจอกันที่งาน เรียกว่าขนาดพูดเชิญชวนสั้นๆยังตกขนาดนี้และสำหรับคอนเสิร์ตนี้อัดแน่นไปด้วยเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเต็มอิ่มไปกับโมเมนต์ประทับใจ และโชว์ระดับ world class ท่ามกลางบรรยากาศแสงสีเสียง จัดหนักจัดเต็มอลังการตระการตาอย่างแน่นอน